ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Nada Bunthita ช่องหลัก หรือช่องของพี่ณดาให้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ณดาจะต้องมาพากย์เสียงนะคะ เพราะว่าคนเนี่ยคุยกันเสียงดังมากเลยค่ะ นี่ค่ะมีของมาส่งนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าคืออะไรไปดูกันเลยค่ะ พี่ณดาก็ทำการแกะนะคะ แกะไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะแกะยากนิดนึงนะคะ โอเค แกะได้แล้วค่ะ ตัดอีกข้างนึงนะคะ โอเค คุณแม่ช่วยนิดนึงค่ะ โอเค เราก็ต้องมาตัดตรงนี้นะคะ ไม่งั้น ถ้าไม่ตัดเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ ตัดต่อไปเลย เอ๊ะ มันคืออะไรนะ มีหนังสือพิมพ์ด้วย โอเค แล้วก็เอาออกกันเลยนะคะ ก็จะเอาออกยากนิดนึงนะคะ โอเค ได้เป็นกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาแกะแผ่นกันกระแทกออกก่อนเลยค่ะ แกะออกกันเลย แกะแรงๆเลยนะคะ ไม่ต้องแรงก็ได้ค่ะ โอเค เราก็จะเจอหน้าตาของกล่องแบบนี้นะคะ เราก็ต้องเอากรรไกรมาตัดอีกค่ะ ทุกคนอย่าหวังว่ามันจะมีอีกชิ้นอยู่ด้านในนะคะ มันไม่มีแล้วนะคะในชิ้นสุดท้าย ตัดไปเลยค่ะ โอเค ตอนที่พี่ณดาอยู่ในคลิปนะคะ พี่ณดารู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ โอเค ว้าว เปิดยังง่ายได้เลย ชึบ นี่ค่ะทุกคน เป็นลูกแก้วพญานาคนะคะ อันนี้นะคะลุงพี่ณดาส่งมาให้นะคะ เพราะว่า วันที่ 13 เนี่ยพี่ณดาไปบ้านยายค่ะ แล้วไปเห็นพญานาคที่บ้านยายมาก็เลยแบบอยากได้ แล้วตาพี่ณดาก็ไปขอลุงพี่ณดาให้นะคะ แต่ว่าลุงพี่ณดาบอกว่าเดี๋ยวสั่งมาให้ เดี๋ยวจะไปส่งนะคะ โอเค สวยไหมคะทุกคน นี่สวยมากเลยนะคะ เป็นสีทองนะคะ จริงๆพี่ณดาก็ไม่รู้นะคะว่าพี่ณดาจะได้อันใหญ่ขนาดนี้ ของที่บ้านยายอะค่ะ มันอันเล็กกว่าของพี่ณดามากเลยนะคะ และพี่ณดาก็ยังไม่รู้เช่นกันค่ะว่ามันมีสีอะไรบ้างนะคะ บางทีอาจจะมีถึงขั้นสีชมพูเลยหรือเปล่านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ